ถ่ายวิดีโอมือใหม่ใช้ไมค์อะไร ไมค์ราคาถูกและคุณภาพดีมากๆ สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ MarfroyDaily นะครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมอยากจะแบ่งปันเรื่องหนึ่งมันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนคือว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ YouTube หรือว่า Facebook หรือหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกคนตอนนี้เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยถือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวอย่างเช่นก่อนๆนะครับใครที่เล่น Facebook ก็จะคือถ่ายภาพนะครับของเราหรือว่าไทม์ไลน์ของเรามันก็จะเด้งจะเห็นรูปได้ง่ายขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับผมทางอัลกอริทึมของ Facebook หรือว่า YouTube นะครับคนก็จะเน้นเรื่องของวิดีโอมากขึ้นครับโดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆครับก็คือแบบว่าสิ่งที่สำคัญเรื่องของเสียงครับเฉพาะตอนนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ไมค์เลยนะครับผมเสียงมันก็ได้ยิน ambient นะครับเข้ามาด้วย ambient คืออะไรก็คือเสียงรอบๆบริเวณรอบๆนะครับเข้ามาด้วยนะครับทำให้เสียงของเรามันไม่ค่อยชัดเจนนะแม้ว่าภาพของเราจะอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียงของเราชัดเจนเสียงดีผมคิดว่าวิดีโอของเราก็จะออกมาได้โอเคมากขึ้นนะวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเรื่องของไมค์นะครับทุกคนไมค์ที่ใช้ในการอัดวิดีโอราคาถูกคุณภาพก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับไม่ได้เสียงดีจนเกินไปแต่ผมเน้นเรื่องของราคาที่มันถูกสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนตอนแรกนะครับทุกคนผมซื้อตัวนี้มาใช้ครับยี่ห้อนี้ทุกคนก็คงจะร้องว้าวนะครับและผมจะพูดตรงๆนะทุกคนนะก็คือผมซื้อตัวนี้มาในตัวนี้ตอนผมซื้อมาใช้ตอนนั้นเออมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะน่าจะประมาณ สองพันแปดร้อย บาทก็พอผมซื้อมาใช้นะเว้ยคือแบบว่าเวลาที่มันมีสัญญาณรบกวนเวลาผมเปิดคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมีสัญญาณ Wi-Fi แบบนี้มันจะมีเสียงสัญญาณแทรกเข้ามาในกล้องของเรานะครับเสียงมันจะดังอีดอีดอีดนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้มันตรงนี้นะฮะของมันมันหักง่ายด้วยนะแต่ว่ารุ่นหลังๆของเขาออกมานี่โอ้โหคุณภาพโคตรดีเลยแต่วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาดูตัวนี้นะครับที่เขาไม่จ่ายเรานะครับที่จะให้เรามารีวิวนะครับแต่ว่าผมใช้แล้วมันโอเคในราคาที่ประมาณน่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบบาทคุณฟังไม่ผิดหรือว่าราคาเนี่ยกับคุณภาพของมันพอใช้ได้นะยังงงเลยเว้ยแบบว่าทำไมอยู่ใน Lazada เนี่ยบางร้านละสองร้อยแปดสิบบาทบางร้านละสามร้อยห้าสิบบาทบางร้านสี่ร้อยเก้าสิบบาทบางร้านห้าร้อยบางร้านเจ็ดร้อยผมก็ยังงงกับยี่ห้อเดียวเนี่ยหรือว่ามันมีพิเศษตรงไหนหรือเปล่าหรือว่ามันมีของก๊อปหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะคือรุ่นนี้นะครับที่ผมเอามาใช้อยู่ในตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะตอนนี้คือมันเป็นเสียงของตัวกล้องเลยของกล้อง Lumix เลยนี้ BOYA เอ็ม เอ็ม วัน หลายๆคนก็คงจะรีวิวกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างผมจะไม่ได้รีวิวเชิงลึกคือผมจะให้ดูรูปลักษณ์ที่ผมใช้อันนี้คือผมใช้จริงคือซื้อมาก็จะเป็นรูปลักษณ์ประมาณนี้ได้กล่องประมาณนี้ข้างในมันก็จะมีข้างในมันก็จะมีสายให้เราอันนี้คือไว้ใส่สมาร์ทโฟนใส่กล้องนะครับแล้วก็มีถุงผ้าให้ด้วยนะอันนี้คือตัวตัวไมค์ของมันแยกออกมาก่อนผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่คือตัวไมค์ของมันนะครับและตัวนี้คือตัวกันลมนะครับเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะครับออกไป outdoor พัดเข้ามาถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตัวนี้มันจะมีเสียง เข้าไปในไมค์ของเราทุกคนเราก็ต้องใส่ตัวมัฟตัวนี้เข้าไปนะครับกันลมเนี่ยยี่ห้ออื่นซื้อแยกน่าจะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ว่าตัวนี้มันแถมมาให้ด้วย ถือว่าโอเคมากๆกับราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับทุกคนระหว่างตรงนี้ไม่ได้ใส่นะ แล้วผมจะเอาไมค์ลองไปใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ใส่ตัวนี้เลยนะ นี่คือใส่ไมค์เข้าไป ใส่ง่ายครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วมาฟังเสียงกัน ลองฟังดูว่าเสียงมันแตกต่างกันหรือเปล่า มันจะเหมาะกับวิดีโอของเราหรือเปล่าครับ ลองฟังเสียงดูนะครับแตกต่างกันไหมอ่านะครับ คือข้อดีของตัวนี้นะครับ ผมเน้นเลยสำหรับมือใหม่ไม่กล้าลงทุน มีแค่สมาร์ทโฟน แล้วก็ซื้อไมค์ตัวนี้มานะครับ ทุกคนก็มาใส่แล้วก็มาฝึกทำ vlog หรือว่าอาจจะมาทำคอนเทนต์วิดีโอลง Facebook ลงเพจของเรา หรือว่าลง YouTube ก็ได้นะครับ การลงทุนที่น้อยได้คุณภาพที่ถือว่าพอใช้ได้ในระดับกลางๆ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับหลายๆ แบรนด์ที่ราคาหลัก เจ็ดพัน แปดพัน หรือว่าหมื่นก็สู้คุณภาพของเขาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือสมกับราคา แต่สำหรับเรื่องของราคานะครับ ก็ให้เพื่อนๆไป search ดูเอาเองเลยนะครับว่าร้านไหนขายยังไงราคาเท่าไหร่ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมน่าจะซื้อมาจาก Lazada แต่ตอนนี้ Shopee ก็ถือว่าเอามาลงแล้วก็ตัดราคากัน <laughs> ผมไม่เข้าใจเหมือนกันบางที่ก็ราคาถูกบางที่ก็ราคาแพงหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบถูกใจแล้วก็กดไลค์และ Subscribe ให้กับ MarfroyDaily ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ